โอ้โหอหย่างล่ะลุ่มพ่อใหญ่อุ่นเลย <laughs> หมากระไร ลุ่มแล้วลุ่มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุ่มพ่อใหญ่อุ่นแล้วเด็กหน่อย ไป
ใส่ป๊อปคอร์น
บ่มีบ่ได้เตรียมบ่ได้หนึ่งตื่นสวยหนึ่งข้าวบ้านสุก ไปไป ไอ้ตัวคุณนายคุณนาย บ่ได้เตรียม
เขาเดินมองใครพี่ตัง
<laughs> ตั้งตั้งออกออก
มาแม่ดูนิ่งๆนี่เป็นเหรอฮะ
ตั้งตั้ง
บน บน FC ดูโดนะครับ
วันนี้แม่ไม่ได้เตรียม
หนูอยากกิน
อาหาร <laughs> ไม่ได้เตรียมกับข้าว ตื่นสายหนาวโพด หนึ่งข้าวพันสุกเลย โอ้ย
เอาลองโน
โอ้สมุนหลายโพดเนาะ
<laughs>
สมุนหลายโพด
ลูกน้องหลาย นั่งบ่ลงแล้ว
หินไหล
โอ้ย
เดินแข่งกับ
วาทนาสีลิสนิจาวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวานันติอายุวโนสุขังพาลัง
ลงอะไรยังทัน
เตะพระแล้วลูกเลย
<laughs>
ตาปวดกัน เอาละครับโซ่คุณดูนี่เลยเอาจักรยานมา
ไป
แข่งกลับบ้านแล้ว
ไม่เป็นไร
เอา
ไม่อยากกิน
โอ้นี่โอ้โหดูเครื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเครื่องแห้งเครื่องแห้งเอา ไปเบิ่ง ไปสิไปใส่นี่
มันเล่นค้างเลยน้อง
ไปไป
โซ่เร็วน้องเขาเล่นค้างแล้วเอาไม่อยู่เลย
เครื่องร้อนแล้วเครื่องร้อนแล้ว เครื่องร้อน
นี่ดู เบนเบน เอาสิไปใส่ เอาแม่ก่อนออกร่างกายก่อน เร็วเร็วเร็ว คนขี่ปวดขาหมดแล้ว
อันนั้นบ่ได้สนใจจอบ จอบจะกินแต่ขนมอย่างเดียวไปท่านี่ย่างน้ำดีโพดท่านี่เอาเออ
ขี่ปวดขาหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เบนเบนเบน โซ่ไปเลยคุณไปเอาเลย เอาวัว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 
มาสาว
มามาติดหมาวะ
รถน้ำแข็ง ให้รถน้ำแข็งเพิ่นไปก่อน เต็มถนน ไปเลยไปเลย
รอด้วย
<laughs>
แต่วันนี้แม่ไม่สวยไป ลูกไม่วิ่งตาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งตามมีตังอย่างเดียวเลย
ไม่สนใจแล้ว
เอาอุ้มมา อุ้มเลย
ไปเร็ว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  จักยี่หยัง
โอ้จะไปทางไหนกันเนาะ ได้
เฮ้ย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  ไปเร็ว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 ผลมูเข้าไปแล้วอุ้ม บ่ได้สนใจแล้วไปบ่ได้
ไปเล่นมองเก่าด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยทั้งผล ทั้งผลไปบ่ได้แล้วมาเด้อมาเด้อ
ไปน้ำเขา
เออไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้แล้ว
ของข่อย
เออ
กูว่าไปให้ บ่ไป
แน่แน่แน่โอ้โอ้โอ้
ดีดแห้งดีดแห้ง
แต่วันนี้แม่ไม่สวย สวย อุ้มชอบคนสวยไงวันนี้แม่แต่งตัวอะไรของแม่
นี่ยังไปยัง
เตะเลยเตะเลย
ตังออกเด้อออกเด้อ
ท่อแตกท่อแตกนี่ท่ออยู่
โอ้ยพี่น้องใจยังดอกมุนอุยปุยอยู่
โอ้ โอ้ยจะไม่ชิวเหรอวะ เมื่อผู้เดียว
โอ้ย
อุ้มมา
อุ้มไม่ได้สนใจแล้ว
ตั้ง
ใส่หัวใส่หัว
โน้กินขนมมาเลยโน้ โน้ ใจเย็น โน้
โอ้ยย่านเนาะอุ้มก็ย่านคือกันละนั่นอุ้มบ่กล้าเข้าใกล้จักอีหยังดอกอุ้มว่าง เออหาตังค์ดีกว่า ดีดมากเลย โอ้ยมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์ เออ เฮ้ยเฮ้ย
เอ็น
ดีใจติฮะ
บ่ไหวแล้วกลับบ้านก่อน
อืม
ขี่โน่นยังไงเก็บพายหมดเลยวะ
ออกเด้อออกเด้อเด็กน้อยออกเด้อออกเด้อลบลบ ว้า
ถ้าไม่เสียสัปดาห์ได้ คุยอีกคุยอีกเบน
ถอยถอย
ไม่ไหวแล้วหายแล้วกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยลูกเขาก็หวงเอาสิตีกันล่ะทั้งนั้น ออกเด้อออกเด้อออกเด้อ เฮ้ยเฮ้ยทั้งผุนขาหน้าขาหลังเนี่ย
ส่วนมากหมาละกินนะเอาให้พ่ออุ๊บป้อนดีกว่า
<laughs> ไปบ่นี่บ่ไปดอกเด้อเด็กๆว่าไม่ไปแล้ว ติดคุณนายแล้วบ่ไปแล้วเด้อ <laughs> ปลาแตกแล้วพี่น้องปลาแตกแล้วคุณ รถเพิ่นเด้อ ไปแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีหยังล่ะรถ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ถ้าสิมีไปถึงจะไปนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็ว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  เร็ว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  ไปใส่ผุนไปผุน จ้ากี่อย่างดอกมุนดุยปุยอยู่ วัยรุ่นเยอะเจอวัยรุ่นเอาเจอวัยรุ่นอีกแล้ว เจอวัยรุ่นบ้านนี้อีก เอา เอาเอา เอาเอาแล้วงานเขาแล้ววัยรุ่นก็หลาย เฮ้ย เฮ้ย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  วัยรุ่นหลายแห้ง โอ้ ถ้าพี่กสิตีกันโอ้ยจะกี่หยังมุนดุยปุยอยู่
มามามา
อยากมีแต่ตัวอยาก
นี่มาเพ่ เข้ามาเพ่
มอบขนมวันเด็กให้เด็กหญิงอุ้มค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่เด้อจ้าเด้อจ้า
วันนี้แต่งตัวไม่สวยแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
เด้อ
ใจเลย
แขนก่อน
วันนี้เหมือนกันไม่รู้ว่าจะใส่อะไร
ไม่รู้ไม่ถูกใจคอสตูม
อ๋อ
วันนี้เลยไม่วิ่ง
อ๋ออุ้มไม่สนใจใช่ไหมแม่แต่งตัวไม่สวย <laughs> บ่เอาบ่เอาแล้วอุ้มว่าบ่แม่นอุ้มว่าบ่แม่น <laughs> อุ้มบอกว่าไม่ใช่อุ้มเลยไม่สนใจเลย <laughs> บ่ได้ใส่น้ำหอมเด้กำลังนอนตื่นใหม่ <laughs> อุ้มไม่สนใจเลยวันนี้
ไปเล่นกับโนไหม ไปเล่นกับโนไหม ไปเล่นกับโนปะ เออจำได้ละ
ไปแล้วคุณ ย่างน้ำกลนเขาจ้องจ้อง
เรื่องหอม น้ำไม่อาบเลย ไม่หอม ไม่ทาแป้ง
โอ้ย
โอ้ยเฮ็ดบ้านไม่ติดเลย
เทอาหารให้ผู้จัดการก่อน
แซ่บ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  ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ